สวัสดีนะครับ เช้าวันที่แปดธันวาแล้วนะครับผม <coughs> คลิปนี้นะ บังเอิญเมื่อเช้านะครับ มีเพื่อนนะฮะ ทักมานะครับ อ่า มีเพื่อนทักมา อ้าว นี่ผมหลุดจาก ไลน์ นะฮะ ไลน์ Official นะครับ เดี๋ยวขอเข้า ไลน์ Official แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวมันต้องใส่รหัสนะครับ แปดหกห้าห้า แปดหกห้า เลียวมากฮะ ไม่ตัดตรงตัดต่ออะไรเลย เทคเดียวยาวๆเลย นะฮะ อ่ะ ก็มีเพื่อนอยู่ท่านหนึ่งนะครับ ทักมา ในแชทนะครับ อ่า ทักว่าสอบถามครับว่าอยาก อยากทำนะฮะ อยากเรียนแหละกับผมเนี่ย oatonline นะครับ ระหว่าง eBay Amazon เนี่ย คุณเลือกทำตัวไหนก่อนหรือเรียนตัวไหนก่อนเพื่อตัดสินใจนะครับ คำตอบของผมนะครับ eBay ครับ เพราะว่าอะไรครับ eBay ง่ายนะครับ eBay ง่ายกว่า Amazon เยอะเลยนะครับ พูดตรงๆเลยนะ ใครบางคนที่ไม่เคยทำอะไรมาทำ Amazon บางคนท้อแล้วเลิกทำเลยนะ อ่ะ หนึ่งความง่าย สอง eBay เราสามารถจับเสือมือเปล่านะครับ เนี่ย พวกสินค้าแบบ อืม อะไรบ้างอะที่ผมทำรีวิวไปเยอะแยะนะครับ เช่น อ่า อะไรเดียไมโลอย่างเงี้ย อ่ะ ไมโล เอ็ม ไอ ไมโล อ่า เห็นไหม พวกเนี้ย บางผลิตภัณฑ์นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะหยิบจาก เซเว่น อีเลฟเว่น มาขายได้เลย ก็คือจับเสือมือเปล่า ไม่ต้องลงทุนนะครับ คนซื้อแหล่งที่เขาอยู่อาจจะไม่มี เขาอยาก เออ ถ้าเกิดสินค้าราคาสมเหตุสมผลนะครับ แล้วก็ค่าส่งสมเหตุสมผลเขาก็ซื้อ เหตุผลนิดนึงนะ คนซื้อเขาก็งงว่า เอ้า มันก็มีทั่วไปทำไมเขาไม่ซื้อ ผมจะบอกว่าโซนแถวบ้านเขาอ่ะมันไม่มี แล้วเขาอยากได้ เหมือนบ้านเราเคยมีแบบของมาเลเซียที่แบบฮิตกัน แต่เราไม่มีเราอยากได้ ซื้อแพงกว่าหน่อย เราก็ยอมนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไม่ต้องลงทุนไง เราก็จับเสือมือเปล่ามาจากเซเว่น แมคโครโลตัส บิ๊กซี ช้อปปี้ได้เลยที่ผมพูดประจำมาว่าช้อปปี้นะครับ แต่ eBay อย่างเงี้ยกว่าจะเริ่มขายดีเนี่ยครับ ผมพูดตรงๆเลยนะ คุณต้องมีความสม่ำเสมอ ซึ่งตรงนี้มันเป็นยากมาก ผมเลยมีกลุ่ม มีกลุ่มบิวคุณว่า เฮ้ย อย่าทิ้ง อย่าทิ้งไป เนี่ย เพื่อนทำได้ คุณทำได้ ถ้าเกิดคุณทำงานคนเดียวผมบอกเลย มันทำไม่ได้ และอย่างเนี้ยรุ่นพี่อย่างเงี้ย เนี่ย รุ่นพี่ก็มาโพสต์ด้วย คนนี้ก็เป็นรุ่นพี่เรียนกับผมมาประมาณ สามสี่ ปีละ ก็เข้ามาอยู่ในกลุ่มด้วย โพสต์ให้กำลังใจว่า เฮ้ย ถ้าคุณต่อไปนะ ลุยต่อไปนะ อย่างเช่นเนี้ยผมขายได้ อ่ะ เขาบอกเขาขายได้ประมาณ สามพันหนึ่ง ช่วงเรทมัน สามพันหนึ่ง ต้นทุน ห้าร้อย ผมให้ หกร้อย เลย อ่ะ ลบ หกร้อย ค่าขนส่งอีก แปดร้อย สินค้าชิ้นเดียวครับกำไรพันเจ็ด อืมอ่ะต่อมาว่าก็คือพอมีกลุ่มน่ะมันจะช่วยให้บิวคุณเนี่ยประสบความสำเร็จมีเปอร์เซ็นต์โอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้สูงขึ้นเพราะถ้าเกิดทำงานคนเดียวผมบอกเลยว่า เดี๋ยวคุณก็ท้อแล้วเลิกทำทั้งทั้งที่ถ้าเกิดคุณลงขายเดือนแรกอย่างสม่ำเสมอเดือนแรกขายได้สองชิ้นนี่ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะครับจริงๆไม่ใช่เรื่องแปลกเลยมีเพื่อนบางท่านนะ เนี่ยสองเดือนออกหกชิ้นตรงเนี้ยคือมาถูกทางแล้วแต่หลายๆคนไม่เข้าใจ เฮ้ยขายได้นิดเดียวเองกำไรไม่มีเลิกทำคุณหารู้ไหมว่าถ้าคุณยังทำอย่างนี้ต่อไปประเด็นคือกลุ่มมันจะช่วยบิวมันจะทำให้คุณไม่เลิกทำ ทำอย่างนี้ต่อไปนะครับ ถึงหกเดือน ยอดขายคุณผมกล้าพูดเลยนะเป็นแสนแน่นอนถ้าคุณลงของได้เป็นร้อยๆชิ้นแล้วก็ มาถูกทางนะครับมาถูกทาง เลือกของลงถูกทำ keyword ดีๆนะครับมั่นใจว่า แน่นอน เนี่ยเหมือนเพื่อนหลายๆคนคุณดูเนี่ยบางคนลงแค่ไม่กี่ชิ้นเอง เนี่ยเก้าสิบชิ้นเองยอดขายเป็นแสนละอันนี้ถ้าเกิดตีไปว่าลงทุกวันสามเดือนก็เก้าสิบชิ้นละบางวันลงสองชิ้นได้ด้วยไม่ถึงด้วยคนนี้ลงหนึ่งร้อยสี่สิบชิ้นก็ประมาณสี่เดือนห้าเดือนก็แสนเก้ากำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณไปคูณเอาแล้วกัน นะครับมันคือความสม่ำเสมอประเด็นคือพอไม่มีกลุ่มอ่ะบางทีทำไปยี่สิบวันลงทุกวันมันเบื่อมันท้อมันเลิกแต่อย่างนี้คุณเบบี้คุณเบบี้นี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ สมัยตอนที่ผมยังไม่ create กลุ่มไม่สร้างกลุ่ม เรียนไปเดือนหนึ่ง หยุดทำ แต่เนี่ยพอมันมีกลุ่มแล้วมันช่วยบิว มันช่วยบิว เสร็จแล้วประเด็นต่อมา เมื่อคุณขายเก่งแล้วเหมือนเหมือนรุ่นพี่คนนี้เนี่ยวันเดียวเลยชิ้นเดียวเลยกำไรพันเจ็ด อ่ะสมมติผ่านไปหกเดือนคุณมีเริ่มกำไรกำไรเดือนละหมื่นขึ้น Amazon เนี่ยความยากมันมียากแต่คุณอ่ะคุณผ่าน eBay มาแล้วคนที่แบบผ่าน eBay มาแล้วมันเหมือนมีแบบ เหมือนมีวัคซีนที่จะแบบต่อสู้กับความยากได้มากขึ้นมันพอเห็นว่าเฮ้ยกำไรมันได้ขายฝรั่งมันดี ถูกไหม เสร็จเออพอคุณรู้สึกว่า work แล้วคุณสามารถทำกำไร eBay ได้เดือนละหมื่นกำไรเลยนะเน็ตออกมาเลยนะ อยากให้คุณเริ่มทำ Amazon และเอากำไรจาก eBay สัก สี่ห้าพัน ต่อเดือนมาลงทุนของใน Amazon เพราะ Amazon มันยากกว่าแต่พูดตรงๆเราไม่ได้เอาเงินก้อนตัวเองเราเอากำไรของ eBay ห้าพัน สักเดือนหนึ่งต่อเดือน เดือนละ ห้าพัน ปีหนึ่งทำ Amazon อีกหนึ่งปี โชคดีคุณอาจจะมีสินค้าเจ๊งแต่เจ๊งก็ไม่เสียดายเพราะมันคือกำไรจาก eBay แต่ตัวไหนถ้ามัน success มันจะขายดีมากขึ้นไปอีก ตัวนั้นก็จะกินยาวบน Amazon ก็คือเราพร้อมยอมรับตัวที่เจ๊งแต่ก็จะมีตัวที่มัน success และเดี๋ยวตัวที่มันขายดีมันจะไปกำไรมันจะไปกลบกับไอ้ตัวขาดทุนขาดทุนเราขาดทุนแค่ต้นทุนเราไม่ได้ลงทุนเยอะต่อสินค้า นี่คือ step นะฮะถ้าผมแนะนำได้ซึ่งหลายๆคนคำถามนี้ถามมาผมเลยอัดเป็นคลิปแบบอ่ะเนียนๆเอาแบบตัดตัดอะไรที่มันเยอะแยะเอาไปเอาสั้นๆ ทำ eBay ก่อน ตั้งใจกับมันสักหกเดือนให้มีกำไรหมื่นหนึ่งพอตรงนั้นเสร็จทำ Amazon ต่อยอดเอากำไร ห้าพัน จาก eBay มาลงทุนอีก ห้าพัน ก็เอาไปกินไปใช้ แต่ก็เผื่อเหลือเสียภาษีด้วยนะครับ แล้วก็เอากำไร ห้าพัน ของ eBay อาจจะบางเดือน สามพัน ห้าพัน ไปต่อยอดลุย Amazon แล้วประมาณภายในสองปีคุณก็จะขายดีทั้ง eBay Amazon แล้วคุณก็ทำงานอยู่บ้าน สบายๆเดือนละ สี่ห้าหมื่น นี่คือสบายๆนะครับนี่คือ step ที่ ชอบถามเรื่อยมานะครับก็จะตอบกันประมาณนี้แหละเป็นคลิปนี้คลิปเดียวละขี้เกียจทำต่อละเดี๋ยวผมจะจำไว้ด้วยว่าคลิปนี้อยู่ไหนนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนถ้าสนใจเรียนกับ oatonline นะครับก็ติดต่อได้ที่ oatonline ดอท คอม นะครับเว็บไซต์เบอร์ติดต่อ ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า เก้า เก้า สาม เก้า เก้า ไลน์ แอท แอท โอ๊ตออนไลน์ นะครับแล้วก็เพื่อนๆที่แบบติดตามอยู่แล้วมีแชร์คลิปสินค้าไอเดียอะไรนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับฝาก Subscribe กดกระดิ่งช่อง YouTube ของ oatonline ด้วยนะครับไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ